จ้านะคะ พี่จะมาพาทุกคนอธิษฐานจิตนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะ เป็นเขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะ เมื่อเราเอาความคิดของเราไปโฟกัสที่ตรงไหนสิ่งนั้นน่ะ ถ้าเป็นหวยเป็นโชคก็สิออกแล้วจ้ะพี่น้อง เอาเล่าความจำตอนที่เราอธิษฐานจิตนะ เราบอกเจ้าที่ว่า อันนี้เบอร์ห้อง207นะ ออกแล้วออกอีกตั้งแต่207007นะ เราทำบุญมาผลบุญใดที่ข้าพเจ้าเคยทำมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ลูกขอแบ่งบุญให้20ห้อง207นี้ ตอนนี้ลูกอยู่ห้อง207บ้านเลขที่ 95/43/40 45นี่คือประตูที่ทางนะ อ่ะขอให้เจ้าที่เจ้าทางได้เปิดทิศเปิดทางเปิดสมบัติเข้าบ้านลูกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ เวลาเปิดปกติแต่ก่อนนะอันดับแรกให้ขอโทษนะ จะพาขอโทษทำพิธีนะ หนูขอโทษที่หนูอยู่ห้องนี้หนูเคยบ่น หนูเคยด่าลูกหรือเคยด่าผัว หนูเคยปิดประตูเสียงดังมากนะ หนูไม่ได้เกรงใจเจ้าที่เจ้าทางเลยนะ นี่เราพูดกับเจ้าที่เจ้าทางไม่พูดกับคนอื่นนะอ่ะหรือแม้กระทั่งเราเคยทำเสียงดังรบกวนใครก็ตามแต่ หรือแม้กระทั่งเราเคยด่าใครอยู่ข้างห้องอ่ะพี่นิดเคยด่าคนจริงๆค่ะนะเขาพูดใส่พี่นิดพี่นิดอดทนไม่ได้ พี่ก็ด่า ให้สะใจเลยล่ะค่ะนะเออตอนนั้นนะคะ ทุกคนอ่ะเขาย้ายไปแล้ว ทุกวันนี้เจอหน้ากันไม่มองหน้ากันเลย <laughs> เออนะอ่ะแล้วเราก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณบันไดนะ เราเห็นป้าคนหนึ่งสอนเราหรอกแล้วเขาว่าขอบคุณบันไดเงินบันไดทอง ที่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้บันไดเนี้ยเป็นบันไดที่นำพาเงินทอง ทรัพย์สมบัติ ข้าวของอยู่ของกิน อย่าได้ขาดมือ อย่าได้ขาดห้องนี้ ขอให้มีอยู่มีกินดี มีเหลือเงินเหลือเก็บ เป็นล้านๆนะอธิษฐานไปเลยว่าอยากมีเงินเหลือเก็บเป็นล้านๆหนูไม่ได้เก็บเงินเป็นหลักล้านเนี่ยไว้เฉยๆแต่หนูจะเก็บเงินเนี้ยเอาไว้ลงทุนทำธุรกิจให้ร่ำรวย หรือแม้กระทั่งให้หนูมีเงินเต็มกระเป๋า400,000 บาท ขอให้ความฝันของหนูเป็นจริงนะ ไปไหนมาไหน ขอให้หนูมีเงินเต็มกระเป๋า400,000หนูอยากจะไปกินไปเที่ยวทำบุญที่ไหนก็ขอให้หนูได้มีเงินแบบนั้น หนูอยากใช้ชีวิตครึ่งชีวิตหนูแล้วเนี่ย หนูอยากจะมีชีวิตแบบนั้นบ้างสักครั้งหนึ่งในชีวิต ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้พระเจ้าที่เจ้าทาง เปิดให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยงานหนูตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หรือแม้กระทั่งเคยขอบคุณ ขอบคุณไม่คาดหวังนะเพื่อนๆรองเท้าอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณรองเท้าน่ารักนะ ขอบคุณรองเท้าลูกนะแม่รักหนูนะ ขอผลบุญที่ทำสวดมนต์ในวันนี้ ให้ลูกเรามีรองเท้าใส่ดีๆสวยๆผลสุดท้ายนะก็มีคนออกมาให้จักรวาลก็จะยื่น สิ่งนั้นมาให้ จริงๆแล้วอ่ะ ไม่ว่าเขาจะให้อะไรก็ให้ภูมิใจดีใจแหละ แต่เราต้อง ครูบาอาจารย์เคยสอนนะเราอยากได้แบบดีๆไหมอ่ะ เราก็บอกท่านว่าหนูขอได้เงินมาจากการขายของออนไลน์นี่แหละ หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นโชคฟลุกถูกหวยถูกลอตเตอรี่อ่ะ ก็คือขอให้เรามีเสื้อผ้าใส่ ให้มีรองเท้าใส่ดีอยู่ดี หรือแม้กระทั่ง คุณอยากได้บ้านใช่ไหม คุณก็บอกนี่ครูบาอาจารย์เคยสอนมานะ แต่ก็อยากจะลองทำด้วยหัวใจตัวเองลองดู เผื่อเกิดปาฏิหาริย์ <coughs> ขอบคุณ ห้องนี้นะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปยัน1 ปีนี้ หรือขอให้ไวๆอ่ะ ไม่นานขอแค่เวลา1 เดือนอ่ะ ให้เกิดปาฏิหาริย์ ขอบคุณให้หนูมีโชคมีลาภ ปรารถนาเงิน12 ล้าน ก็ขอให้ได้12 ล้าน ถ้าหนูได้12 ล้าน หนูจะไปแบ่ง ให้ที่วัด บัวขวัญนะ ส่วนหนึ่ง แล้วก็ไปทำบุญวัดสร้อยทอง วัดเสมียนนารี หรือแม้วัดใดๆที่หนูอยากไปอ่ะ ถ้าหนูได้ตามนี้ หนูขอ12 ล้านนะ อ่ะ หนูขอโชคขอลาภ12 ล้าน หนูขอการทำธุรกิจ12 ล้าน อ่ะ ถ้าไม่ว่าจะมาจากทางใดก็ช่างขอให้หนูได้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าหากว่าวัน หนูสมปรารถนาแล้ว หนูได้สมปรารถนา อ่ะ อันนี้พี่เอามาติดไว้ลูกชาย ระบายให้ อ่ะ ถ้าหากว่าหนูได้สมปรารถนา ตามที่หนูขอพรท่าน หนูจะทำงาน ตามสัจจะรับใช้จักรวาล รับใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่างเช่นพี่ก็ขอพรท่านไปแล้วเนาะ ขอให้ช่อง YouTube หนูดังๆ มีคนติดตาม1 ล้านคน ขอให้หนูมีรายได้จากช่อง YouTube และมีแฟนคลับมาติดตาม จำนวน1 ล้านคนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หรือว่าหลักหมื่นคนขึ้นไปหนูก็ดีใจแล้ว หรือแม้กระทั่งหนูขายสบู่ล้างหน้า หนูอยากมีกำไรเท่าไหร่บอกท่าน หนูต้องการเงินล้าน ภายใน1 ถึง 21 วันนี้ อ่ะ ขอให้เกิดปาฏิหาริย์หนูจะขยันตั้งใจทำ แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจทำนะ อ่ะ แล้วคุณก็ตัดสินใจเลย ไปจุดธูป แล้วก็ตัดสินใจเอาเงินมาลงทุนขายแบรนด์ไหนก็ได้ แล้วก็ลงมือทำเลยสัก1 เดือน คุณตั้งเป้า1 ล้านใช่ไหม คุณทำเต็มที่ คุณอาจจะได้มา 10,000 บาท 20,000 30,000 ก็แปลว่าคุณได้นะ ก่อนหน้านี้คุณยังไม่ขายของออนไลน์ คุณยังไม่ได้สักกระบาทเลย แต่วันนี้คุณตัดสินใจว่าฉันจะหาของออนไลน์มาใช้มาขายมากินมาขาย แล้วคุณทำได้ก็ถือว่าคุณสุดยอดแล้วนะ อ่ะ นี่ให้เคล็ดลับ คนคิดใหญ่ครูบาอาจารย์เราตั้งเป้า1 ล้านค่ะ เดือนเดียวก็ทำได้จริงๆ เราก็อยากทำได้เหมือนครูเหมือนกันเนาะ <laughs> นะนี่คือให้เคล็ดลับในการอธิษฐานเนาะ เพื่อลดความอยากของเรานะ ปู่จ้าช่วย ปู่กับย่าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะช่วยให้หนูทำได้ด้วยนะ หรือแม้กระทั่งกล่องใช่ไหมอ๋อกล่องที่เราเตรียมไว้แพ็คของส่งของเนี่ย ทุกคนพี่เก็บเตรียมไว้แพ็คของส่งของนะทุกคน อ่ะให้เราอธิษฐานจิตเขา ขอบคุณนะ รักนะ ขอบคุณมากเลยนะ ถ้าหากว่าวันหนึ่งแม่ขยันสร้างตัวตนขยันขายสบู่นะ ก็ขอให้กล่องเนี้ยไปอยู่กับลูกค้า ไปอยู่กับ dealer ไปอยู่กับตัวแทนทุกคนที่เขามาทำงานกับแม่นะ ใครรับไปเท่าไหร่ ก็ขอให้เขาขายดีขายปังหมดเกลี้ยงเลยนะ ใครที่เขาตัดสินใจมาซื้อสบู่ล้างหน้ากับแม่ ไม่ว่าจะสต็อกเท่าไหร่ ตั้งแต่30 ก้อน50 ก้อน100 ก้อน หรือแม้กระทั่ง1,000 ก้อน10,000 ก้อน ขอให้คนเหล่านี้ที่เขาตัดสินใจมาสร้างแบรนด์กับแม่ ขอให้เขาขายดีขายปังขายหมด ไม่พอขาย สมคำปากที่เขาอธิษฐาน สมกับที่เขาขยันตั้งใจทำทุกคนอธิษฐานแบบนี้นะ แล้วก็อธิษฐานไม่ใช่เพื่อความโลภ อธิษฐานด้วยครอบงำว่าเราอ่ะมีจิตใจที่แบบว่า เราอยากจะมาช่วยเขาจริงๆ เราอยากจะให้พวกเขาเนี่ย มีผิวพรรณที่ดีไม่พอ เราอยากให้ทุกคนรักตัวเอง อยากให้ทุกคนมีรายได้ เยอะๆ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของคุณ นี่คือเจตนาของพี่แล้วก็เจตนาของทุกคนที่จะมาทำงานร่วมกับพี่นะ ให้เราลดความโลภด้วยการขอบคุณบอกรัก อ่ะ ขอบคุณผ้าม่านนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณมากเลยนะ เราจะอยู่เคียงข้างกันไป ตอนที่เราไม่เคยขายของออนไลน์เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องผ้าม่านเรื่องฉากเลยนะ เราโพสต์ขายของงูปลาปลาแต่เรากลับหาเงินได้ตั้งหลายหมื่นที่ผ่านมา ครั้งนี้ก็เหมือนกัน เธอต้องทำได้นะ นิตยา เธอทำดีที่สุดแล้วอ่ะ เธอทำดีที่สุดแล้ว อย่าไปดูถูกใครนะ อย่าไปด่า อย่าไปว่าใครอีกนะ อย่าไปตีใครอีกนะ คิดบวกนะ ทำให้ตัวเองมีความสุขนะ พูดบวกๆนะ อย่าไปนินทาใครนะ อ่ะ เราบอกตัวเอง หรือแม้กระทั่งสบู่ของเราเหมือนกันค่ะ ให้เราขอบคุณเขา ไม่มีเสียงแล้วทุกคน อธิษฐานเหมือนกัน ขอบคุณเขานะ ที่ต่อไปเนี้ย จะให้เราเสกยอดกลางอากาศได้สำเร็จ ขอบคุณมากเลยนะ ที่ไปอยู่กับคน30คน แล้วก็ให้พวกเขาอ่ะ มาช่วยกันใช้มาช่วยกันขาย ให้ทุกคนขายดีขายปัง เหนือมนุษย์เลยนะ ให้พวกเขามั่นใจในตัวเองนะ ที่เขาตัดสินใจมาทำ แล้วให้พวกเขาอ่ะ อยู่กับเราไปนานๆนะ เราก็จะไม่ทิ้งไม่เทพวกเขา เราอยากจะให้พวกเขามีความมั่นใจในตัวเอง อยากให้ทุกคนคิดเองทำเอง อยากให้ทุกคนที่เขามาทำกับแม่นะลูก อยากให้เขามั่นใจในตัวเอง อยากให้เขารู้ว่าการที่เราดูแลตัวเองนั้นน่ะ มันไม่ผิดหรอก อย่าไปเสียดายเงิน เพียงเพราะว่าวันนี้เราจะซื้อสบู่ล้างหน้าใช้ แล้วก็ขาย แต่จงภูมิใจว่า วันนี้การที่เราได้ทำควบคู่กันไปอ่ะ คิดว่ามันง่ายมันก็ง่าย ลงทุนแค่ 2,050 ได้สบู่คนละ30ก้อน ถ้าขาย30ก้อนหมดได้กำไร100 2,100 คุณเห็นกำไรชัดๆ ค่อยมาตัดสินใจสต็อกของเยอะขึ้น up level ตัวเองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เหมือนพี่เนี่ย ตอนนี้พี่สั่งของมาอีก2ก้อน เราบอกตัวเองเลยว่าฉันจะเก็บเงินเพิ่มขึ้นแล้วสั่งสบู่มาใช้อีกใช้อีก แล้วเราจะมีสบู่ใช้ของใช้ไปยังปีหน้า แล้วเราจะตั้งใจทำแบรนด์ของเราให้ประสบความสำเร็จโดยที่เราไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นอ่ะ เราจะสร้างตัวตนเหมือนครูบาอาจารย์ ไม่ต้องยิง ad ไม่ต้องใช้พรีเซนเตอร์ เราจะขายทั้งปลีกทั้งส่ง หนูขอเจอคนที่รักหนูมากๆ พร้อมรักหนู พร้อมเปย์หนู พร้อมทุ่มเทกับหนู ให้หนูมีชีวิตดี ส่วนใครที่ไม่ได้รักหนู ไม่ได้ชอบหนู เกลียดหนู ไม่ต้องมาเจอหนู ถ้าใครรักหนูขอเจอคนแบบนั้นที่รักหนู พร้อมลุยไปด้วยกัน อยากมีชีวิตดีไปด้วยกัน แม่งเป็นเพื่อนที่ดีอ่ะ เพื่อนที่แท้จริงอ่ะ เพื่อนที่วันหนึ่งเพื่อนลำบาก ก็ต้องช่วยเหลือกัน อาจจะไม่ได้ช่วยกันด้วยเรื่องเงิน ช่วยกันด้วยแรงกายแรงใจ ขยันหาขยันขายน้ำกัน คันมื้อนี้ถ้าคุณคิดว่า รอไม่ไหวแล้วพี่หนูอยากได้ตังค์หนูอยากทำ อธิษฐานจิตไปหาทางเอาอีหยังมาขายก็ได้ หรือถ้าคุณเป็นคนจังหวัดนนท์นะ หรืออยู่พื้นที่เขตปากเกร็ดเนี่ย คุณไปรับสังขยานะ มาขาย ไปรับสังขยามาขาย ได้กำไรเยอะเหมือนกันนะ ก็หาออเดอร์ก่อนก็ได้ แล้วก็ไปรับขนมไทยที่ไหนก็ได้ในจังหวัดนนท์ก็มีในปากเกร็ดก็มี แล้วก็รับออเดอร์มาว่าใครจะเอาอะไรบ้าง แล้วก็เอาไปขาย คนชอบกินขนมไทย หรือไปหาพื้นที่ที่คุณอยู่แล้วก็ไปตั้งโต๊ะขาย อธิษฐานจิตเลย1 ใน 10 วัน ถ้าหนูขายสังขยาขายดีขายหมด หนูจะเอาเงินส่วนหนึ่งมาร่วม สร้างแบรนด์กับพี่นิด มาทำกับเรา หรือมาทำบุญทำกุศลกับพี่นิด ส่วนคุณจะมาทำหรือไม่มาทำพี่นิดไม่ซีเรียส แต่พี่อยากจะบอกคุณว่าเป้าหมายของเราคือเราต้องการคนเว้ย เราให้ความรู้ฟรี เราไม่คาดหวังเลย แต่เราต้องการคน30คน เนี่ย วันหลังสงกรานต์พี่ต้องไปฟังผลตรวจ ไม่รู้เขาเจอหรือไม่เจอ เขากำลังตรวจเซลล์ <coughs> เพื่อได้มียารักษาตัวเราเองเนาะ
ถ้าสูบไปอีกแล้วเนี่ยยางไม่รู้ใครไปฉี่จะไปดูก่อน หลังด้วย ไม่ใช่กระจก
ถ้าใครที่มีปัญหา เกี่ยวกับชีวิตอ่ะ พี่นิดอยากจะให้ทุกคนเปิดใจนะ มาลองทำไปด้วยกัน บางคนอาจจะกลัวเนาะ ไม่เคยขายของออนไลน์ อาจจะไม่กล้าลงทุน อาจจะกลัวเนาะ แต่ลองอธิษฐานจิตดู เอาเงินที่มีสิ้นเดือนเนี่ย มาตัดสินใจลงทุนแล้วก็ทำ แล้วก็ขายไปด้วยกัน ถ้าวันนี้เราไม่ทำแล้วเราจะเอาตังค์ที่ไหนเลี้ยงดูครอบครัว ถ้าเรามัวแต่คิดหน้าคิดหลัง ขนาดตัวพี่เองยังเก็บเงินเองซื้อเองขายเอง เราอธิษฐานจิตเราไปหาทางหาเงินมาได้เนี่ย205 บาทเนี่ย รวมค่าส่งเนี่ย จริงๆ205 บาทแต่ค่าส่งยังนั่นหรือเปล่าไม่รู้แต่ส่งไปรษณีย์แล้วกัน ส่งไปรษณีย์50 บาทได้ ค่าสบู่อ่ะ มัน155ไง ค่าส่งเดี๋ยวส่งไปรษณีย์ให้ทุกคน30 คนนี้นะ ถ้าเคอรี่มันหลายบาทเนาะพี่น้อง <coughs> วันนี้คุณเจอโอกาสแล้วอ่ะ เอาหน้าให้ดูแล้วพี่น้องเนาะ ทักมาด้วยจ้าพี่น้อง พี่ขอจบคลิปนี้แค่นี้ล่ะนะ พี่ใช้เสียงหลาย พี่เจ็บคอจ้ะนะ ใครที่อยากทำจริงๆ อยากขายจริงๆ มาลุยไปด้วยกัน ไม่ต้องไปฟังข่าวลบๆ เรื่องราวลบๆ ค่ะ ลุยค่ะ เราเป็นคนลงทุนเอง ขายเอง ตั้งใจขาย เป็นหยังสิขายบ่ได้ เป็นหยังสิขายบ่ดี เราเป็นลูกน้องเขา เราค้าขายอยู่ทุกวันนี้ เราทำงานอยู่ทุกวันเนี้ย เรายังทำได้เลย นับภาษาอะไรแค่ขายสบู่ล้างหน้า ทำไมเราจะทำไม่ได้ทุกคน ให้คิดอย่างนี้ล่ะ พี่คิดแบบนี้ ลงทุนขายอะไรก็ช่าง เป็นแม่ค้ามาเท่าไหร่แล้ว เราบอกตัวเองเลยว่าแม่งมีคนอื่นเขาขายเป็น เราก็ขายเป็น
ยังอยู่พ่อสูงที่หนึ่ง
ไปอาบน้ำไป แค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย ลองอธิษฐานเบิ่งจ้ะ ย่างค่ะ ย่างไล่อธิษฐาน ไปขอบคุณทุกอย่างในบ้าน แม้กระทั่งกระเป๋าสตางค์ เอ้ย ลืมให้เคล็ดลับนี่เด้อพี่น้อง กระเป๋าสตางค์มันสำคัญมากเลยจ้ะ จบคลิปนี้ก่อนเด้อจ้ะ